สวัสดีครับ ผมภูมิพัฒน์ตันติวัฒนะใจกุลนะครับ จากบริษัท CPM เชียงใหม่ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่อง การทำ modify รถส่องสว่าง ของเทศบาล เมืองแม่โจ้ วันนี้เราจะมาดูว่าที่เราทำไปมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี ทำให้ ระบบของส่องสว่างนี้เป็นระบบ LED ซึ่งแต่เดิมเป็นสปอตไลท์ซึ่งกินกระแสสูงมาก
อืม
แล้วเสียง่ายมาก สั่นสะเทือนนิดเดียวหลอดก็ขาดแล้ว
อืม
แต่ LED เนี่ย วัตต์น้อยส่องสว่างมาก แล้วก็ทำสี ตัวรถใหม่ ติดไฟรอบคัน ติดไฟกระพริบฉุกเฉินหน้าหลัง ติดไฟ เตือนการทำงานบนหลังคา แล้วก็ปรับปรุง generator ใหม่ทั้งหมด wiring สายใหม่หมด นะครับ ก็เดี๋ยวเดินชมรอบคันได้เลยครับ
คุณลุงพาไปดูหน่อยครับเนี่ยฮะดูตรง
อันนี้ตัว generator นะครับ แต่เดิม มันเป็น แต่เดิมมาเนี่ยโวลต์ตัวนี้มันสูงเป็น 400 กว่าโวลต์
อ่าฮะ
เรา reset ใหม่ให้เป็นเหลือ 103 103 380 โวลต์
อืมครับ
นะครับ เพื่อความถูกต้องในเรื่องการทำงานของ ไฟ 380 โวลต์
อืม
แล้วก็ตัว หน้าปัด Hour meter ตัวนี้เราก็ทำให้มันเป็นภาษาไทย เพื่อให้ คนขับบางท่านอาจจะ คล่องตัวในการใช้งาน
ครับ
ใหม่หมดเลย สวิตช์เสียข้างใน เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้
เขาก็คือตู้ไฟนี้คุณลุง
ตู้ไฟนี้
เดินสายใหม่
เดินสายใหม่หมดเลย
ข้างในทำใหม่หมดเลย
ไม่เดินสายใหม่ครับ เพียงแต่ modify เพื่อ
อ๋อ modify บางส่วนที่มัน
บางส่วนที่มันเสี
เสียหาย
ยหาย
อ๋อครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนาะ
เป็นภาษาไทยครับ
ให้มันอ่านง่ายผู้ใช้งานก็จะได้เข้าใจง่ายๆ
ใช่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 
อ๋อครับแล้วมีตรงไหนที่
ส่วน
ตัวสวิตช์ control
สวิตช์ control ตัวนี้ก็ modify สายใหม่หมดข้างในนะฮะ
อือฮึ
สวิตช์เสียเราเปลี่ยนใหม่
ครับ
จริงๆมันต้องเปิดข้างในนะครับอาจจะมองไม่เห็นข้างในเนี่ยเราทำสีใหม่หมด
ครับ
และเดินสายไฟของตัว generator ใหม่หมดข้างในครับ
อ๋อ
ข้างในตู้
ในตู้นี้
นี้
ข้างในนี้มี
มี gen ข้างในนี้มี gen แต่เดินเนี่ยมันเสียงดังมาก
generator ไฟนี่รอบคันนะ
ไฟนี้รอบคันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเป็น LED ครับเปลี่ยนใหม่หมดเป็น LED
อ๋อครับเดี๋ยวคุณลุงพา เดินรอบคันหน่อย อ่า
ครับ นี่คือ
ไฟ
ไฟฉุกเฉินหน้าหลังที่เป็น LED หมด
มันควรจะอยู่ในระดับสายตา
ระดับสายตาครับระดับสายตา
อ๋อ
ระดับสายตา
แล้วก็มีตอนนี้เป็น
อันนี้เป็นเครื่องช่วยหามครับ
เครื่องเป่าควันนะฮะ
เป่าควันครับ
เวลาที่
เวลา
ฉุกเฉิน
ช่วยดับเพลิง ครับผม
โอ้นี่ทำสีใหม่หมดเลยเดิมมันเป็นสีอะไรครับลุง
ทำสีใหม่หมด เดิมสีเขียวแต่ว่า คือสีแบบเสียหมดแล้ว
อ๋อ
สีเสียหมดแล้ว
ครับ
นะ
เอานี่ถังน้ำมันสำรองนะครับ
ถังน้ำมันสำรอง นี่ข้างในทำสีใหม่หมด
ข้างในมี generator นี่เลย
เช่นข้างใน
ข้างในเป็นเครื่องยนต์เลยครับคุณลุง
เครื่องยนต์ดอยจากเยอรมัน
โอ้เป็นดอยส์ครับ
ดอยเยอรมันครับ
แล้วก็
แล้วก็ทำสี
ทำสี
หัวเก๋งใหม่หมด
ฮะ
เบาะ ภายในทำใหม่หมด
โอ้โหนี่มันเป็นรถเก่า
รถเก่าทำใหม่หมด
ผมเห็นเป็นรถมาสด้า
ใช่มาสด้า
โอ้โห
ทำใหม่หมด
คือเราก็มา modify
modify ใหม่หมด
ทำข้างในใหม่เหมือนรถใหม่เลยครับเนี่ยสีสวยมากเลยอะสีแบบ
ทำใหม่ในหมด ใหม่หมดเลยสีสวย
สีมะนาวเปรี้ยว
แล้วก็ด้านหน้านี้
ๆฮะ
เรา แต่เดิมเป็นไฟข้างนี่เป็นของมาสด้าซึ่ง เอามาใส่แล้วมันไม่เข้ากัน
อ่า ครับ
เลยตัด modify ใหม่เป็นไฟเลี้ยวใหม่หมด
อืม
LED
ครับ ข้างหน้าด้วย
ข้างหน้าด้วยนะครับ
โอ้ แล้วก็เนี่ยข้างบน
ข้างบนเป็นไฟฉุกเฉิน
ไฟ ฉุกเฉินเนี่ยครับโหสวย
เป็น light bar เป็น
มากเลย light bar
light bar นะครับเป็น light bar
แล้วก็ข้างบน
ข้างบนเป็น LED
LED
ทั้งหมด9หลอดนะครับเดิมมี6หลอด
ครับ
เพิ่มมันเป็น9หลอด
หลอดละ200 วัตต์
หลอดละ 200วัตต์ครับ
ครับ
หลอดละ200วัตต์ เดี๋ยวถ้ายังไงก็
คือให้คุณภาพดีกว่าหลอด
หลอดตัวนี้นะครับเป็นหลอดที่ให้แสงสว่างมากกว่า คือลักมันมากกว่า หลอดสปอตไลท์ธรรมดาสปอตไลท์ธรรมดานี่เป็นหลอดที่เหมือนเป็นเหมือนไส้
แล้วก็ อ่าฮะ
อุณหภูมิสูงมากร้อนจะร้อนเข้าไปใกล้มันจะร้อนมาก
ครับ อ๋อ
อันนี้ไม่ร้อนเลยแสงสว่างมาก
กินกระแส
เพียงแต่น้อยเดียวนิดเดียวมาก
น้อยด้วยเพราะ LED อะนะ
LED ครับ
สีเหลืองเหมือนเดิมอะฮะ
สีเหลืองครับ
อ๋อ ไอ้รถพวกนี้ต้องใช้ไฟสีเหลือง
เป็นเรื่องของการ เหมาะในการมองในที่ไกล
อื
ถ้าแสงสีขาวนี่มันดูเหมือนแสบตาดูเหมือน
ม อ๋อ
มันจะไม่เหมาะกับเรื่องของการใช้ในลานกว้างๆ
ครับผม
ส่องสว่าง
โอ้
ครับ
แล้วข้างบนเห็นว่าคุณลุงได้ทำตัวไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกที่ทำใหม่หมดเลยครับแต่ก่อนนี้มานี่มันลงไม่ดี
ฮะ
แล้วเราเปลี่ยนซีล เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก เปลี่ยนวาล์ว
ครับ
control ของมันนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัว กระบอกไฮดรอลิกด้วย เพราะบางทีเราขึ้นอยู่อย่างในกรณีที่ภารกิจสำคัญเช่น
อ่าฮะ
รับเสด็จเพราะแม่โจ้นี่
อ่าฮะ
รับเสด็จค่อนข้างบ่อย
ครับ
แล้วก็ต้องทำให้มาตรฐาน เพื่อความ มั่นคง
ก็ต้องคำนึงถึงพวกเรื่องพวกนี้ด้วย
ครับผม เรื่องนี้ด้วยความมั่นคงนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อ๋อ ครับ รายละเอียดทั่วไปก็ถือว่าสวยเลย
ครับ
รถนี่สวย ว่าคุณลุงสามารถสตาร์ทตรงนี้ได้เลย
ได้เลยครับ
นี่คือสตาร์ทแล้ว
380 โวลต์ ห้ามเกินนี้ แล้วก็ up ขึ้นไปเลย
นี่ครับ คุณลุงกำลังทดสอบให้ดูนะครับนี่ มีการยืดขาไฮดรอลิกขึ้นไปนะครับ ข้างบนนี้จุดตรงจุดต่อนี่ทำ modify ใหม่หมด
หมดเลย แผง control ทำใหม่หมดเลย
ครับผม รถไฟส่องสว่างที่ถูก modify แล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเลยอะ เดี๋ยวคุณลุงจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับ โห ยิ่งสูงได้นะครับเนี่ยโอ้โห ทุกคนลองดูนะครับนี่ ไฟส่องสว่าง ทุกดวง แล้วก็ยังขึ้นไปอีกนะฮะ ลุงครับไออย่าง generator เนี่ยลุงได้ทำอะไรมั้งไหมฮะ
Generator เราทำ PM ครับ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า
เปลี่ยนกล่องโซล่า
อืม ครับ
เปลี่ยนแกนถ้อยเสีย
อือฮึ
แล้วก็ชุดเช็ควาล์วไอเดียเสีย ครับ
ก็คือทำให้มัน
แล้วก็ ให้มัน
สมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิม
ตามสเปคของดอย
อ๋
ตามสเปคดอยเลย
อ
แล้วก็ปรับพวกแรงดัน ไฟฟ้าของ generator
อืม
สแตนฟอร์ด
อ่า
ครับผม
ปรับให้มันได้380
380ครับ
ให้มัน stable นะให้มันได้คงที่ได้ค่ามาตรฐาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับลุงมีอะไรอยากจะฝากไหมครับแล้วก็ใครที่สนใจอะไรยังไงเนี่ย
ก็ฝากผู้ที่ชมคลิปนี้นะครับ เพื่อ ถ้ามีรถลักษณะเดียวกันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อไหนแล้วแต่นะครับ
ครับ
เรียกได้เรียกใช้ได้ครับ CPM เชียงใหม่ครับ 081-992-0468 ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ